พิทักษ์การยางไม่ธรรมดาเด้อผู้ชายคนนี้นะครับผมหลังจากบ่าวยุงไปเยี่ยมเยือนสักครั้งหนึ่งมาแล้วนะ FC จะได้เห็นผู้ชายคนนี้โยนยางเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับ นะครับไปเบิ่ง เทคนิคนะครับของน้องนะครับผมพิทักษ์การยางนะครับผลว่าซื้อเกือบคือบ่าวยุงเลยเกือบแดงนะครับ เกือบไม่แดงไม่มีแรงงัดนะครับพุนานะครับจัดไปนะครับผมอันนี้ด้านพิทักษ์เพิ่นก็บอกว่าเก่งนะครับไปเบิ่งสไตล์การเฮ็ดการทำนะครับ หลังจากมีบ่าวยุงเป็นไอดอลนะครับขอบคุณหลายๆนะครับผม ไปดูกันนะครับ ไอ้มาปั๊บผมเปลี่ยนเกิบเลยว่าซั่นว่าเห็นเนาะนะครับเกิบแดงทันทีเลยว่าซั่นว่าแม่นบ่ล่ะน้องไอ้ว่าเป็นที่ความสามารถด้วยนะครับที่ความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับเห็นบ่ครับตัวนี้ด้านในมันติดนะพี่น้อง FC นะครับน้องมันเสียให้เบิ่งนะครับว่าเฮ็ดจังไดนะครับนี่นะครับ บ่ยากเลยเห็นบ่ครับงัดปั๊บ เราไปงัดอีก ปั๊บนะครับนี่นะครับคือเทคนิคของแต่ละคนบ่คือกันนะครับ นะครับ เอามาให้พี่น้อง FC ได้เห็นกันนะครับแต่ละเทคนิคแต่ละแนวทางเป็นจังไดนะครับ นี่นะครับหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นบ่นะครับ นี่นะครับโอ้ เห็นบ่บอกแล้วต้องเกือบแดงเกือบแดงนะครับ อย่าลืมนะครับร้านพิทักษ์การยางนะครับชลบุรีนะครับบ้านบึงนะครับผม เข้าไปเหลี่ยมนี่นะครับนี่นะครับต้องเข้าด้านข้างนะครับเขาประมาณเหลี่ยมด้านข้างมันสีมีหูเปิดนะครับมันสีงัดง่ายนะครับพี่น้อง FC ครับ ราดน้ำเล็กน้อยนะครับมันให้มันรอลื่นนะครับให้มันรอลื่นนะครับ งัดมันขึ้นมาน้องงัดมันขึ้นมานะครับ1 2ปั๊บ งัดปั๊บนี่นะครับผม เห็นป่ะครับล้อนอกนะครับ ล้อนอกแบบนี้เหยียบไม้เป็นพอนะครับนี่นะครับอันนี้น่าจะเปลี่ยนยางนะครับเปลี่ยนยางออกนะครับผม เอามันออกไปนะครับผมแล้วสิทำการเอายางมาใส่ให้ไหมนะครับ พุ่นน่ะเว้ยเยี่ยมพุ่นน่ะพุ่นว่าเว้าบ่ค่อยเก่งนะครับน้องเว้าบ่ค่อยเก่งนะครับเอาสิเขินจักหน่อยนะครับบ่าวยุ่งก็เลยทำการ โซโล่ให้นะครับเว้าให้นะครับผม ไปดูกันต่อนะครับนี่นะครับเอายางมาใส่นะเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับผมเอายกมันขึ้นไปนะครับ ปึ๊บ ถีบลงไปเลยนะครับผมมันก็สิมีเทคนิคอยู่ละคือเขาดีแท้นะครับผมมันคือเขาดีแท้นะครับผม มันก็สิมีเทคนิคมีเหลี่ยมอยู่เนาะน้องๆเนาะนะครับ คิมล็อกหนีบไว้นะครับ คิมล็อกหนีบไว้นะครับผมถ้าใส่แคมล็อกมันสิมื่นนะครับก็เอาคิมล็อกหนีบไว้นะครับผมล็อกไว้ปั๊บแล้วงัดไปเลยนะครับผมงัดด้านบนก่อนนะครับเห็นบ่ครับ งัดด้านบนแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับหมอนี่มีของนะครับผมยอมรับเลยนะครับคนนี้นะพิทักษ์การยางนะครับผมบ่าวยุงได้ไปเยี่ยมเยือนแล้วนะครับผมน้องคนนี้มีความมานะนะครับ มีความขยันแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ฝึกฝนนะครับมันฝึกฝนนะครับ เห็นบ่าวยุงเป็นไอดอลนะครับสิเฮ็ดให้มันได้คืออ้ายว่าซั่นว่าโอ้แน่นอนนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้บ่าวยุงเป็นไอดอลนะครับสำหรับใครหลายๆคนนะครับผม หวังว่าจะเป็นคลิปดีๆนะครับเป็นคลิปดีๆมีสาระนะครับผม สาระดีแชร์กันออกไปนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับบ่าวยุงคนทำยางนะครับ แล้วก็ฝากร้านน้องไว้นำนะครับ ผมพิทักษ์การยางนะครับ ขาเข้านะครับชลบุรีนะครับ เส้นชลบุรีบ้านบึงนะครับ ผม งัดไปเรื่อยๆนะครับ ผมบอกแล้วนะครับ เกิบบ่แดงบ่มีแรงงัดนะครับ ผมปั๊บเข้าให้นะครับ นะครับ ผมค้อนมาฟาดมันลงไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยนะครับ ผมแล้วก็เติมลมนะครับ นะครับ ผมบอกแล้วนะครับ คนเราต้องฝึกฝนให้เก่งๆนะครับ ผม จัดไปนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ บ่าวยุงคนทำยาง แล้วก็พิทักษ์การยางชลบุรีนะครับ สวัสดีครับ